สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงตามราศีนะคะ สิบสอง ราศีเนาะ ว่าในเดือนกันยายนของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในด้านการงานและการเงินและความรักเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของราศีเมถุน โดยในการดูดวงนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ ถ้าท่านอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้ท่านได้กดเลือกชมตามที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอที่มีความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หากท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงานเรื่องแรกเนาะ มองว่าในด้านของการงานของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ เป็นเดือนของความริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นเดือนของการไขว่คว้าหาโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนแล้ว ถ้าที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะหมด passion รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าในเรื่องการงาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการฟื้นฟูกลับมาในช่วงปลายๆเดือนเนาะ เหมือนกับว่ามี energy ขึ้นมานะคะ หรือว่ามีแรงผลักดัน มี inspiration บางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความ active มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงาน ดังนั้นในเดือนกันยายนนะคะ มันก็จะเป็นเดือนของการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เป็นเดือนของการวางแผน แล้วก็เป็นเดือนของการที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังคือต้องการที่จะมีความมั่งคั่ง แล้วก็มั่นคงทางด้านการงานเนาะ และตามมาด้วยการเงินนะคะ ที่มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น มองว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้นนะคะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะต้องใช้นิ่งตัวเองมากกว่านี้นะคะ แสดงตัวตนให้มากกว่านี้ หรือพยายามให้มากกว่านี้เพื่อที่จะได้สิ่งเหล่านั้นมาในเดือนกันยายนนี้ค่ะ จะเป็นเดือนของการที่คุณอาจจะได้เจอเพื่อนมิตรใหม่ๆ หรือว่าได้เจอกลุ่มคนใหม่ๆ ที่อาจจะนำโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ มองว่าการงานที่ทำอยู่จะเป็นการงานที่สามารถทำเงินให้คุณได้ดีเลยทีเดียว ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวขายของออนไลน์ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ จะเป็นเดือนของการทำกำไรนะคะ เป็นเดือนของการ สร้าง และผลกำไรที่มันจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ Product สินค้าของคุณมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ มันจะเพิ่มความมั่นคงในชีวิตให้คุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวงานที่คุณทำอยู่ว่าเป็นงานที่ใช่แล้วนะคะ ส่วนใครที่รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ รอคอยที่จะเปลี่ยนงาน มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการวางแผนค่ะ เป็นเดือนของการ research เป็นเดือนของการค้นคว้าหาความรู้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นเดือนของการลงมือทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเดือนที่เหมือนกับรวบรวมข้อมูลก่อน หรือว่าอาจจะได้โอกาสหรือว่าลู่ทางใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือบางอย่างมันอาจจะต้องจบลงและบางอย่างมันอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ ถ้าใครที่เพิ่งได้ย้ายงานมาหรือว่าเพิ่งเริ่มงานใหม่ มองว่าการงานที่ทำอยู่มันอาจจะเหนื่อยนะคะ มันอาจจะเหนื่อยอยู่บ้าง แล้วก็ มันอาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าท้อถอยเหลือเกินเนาะสำหรับคนที่เปลี่ยนงานใหม่หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่หรือว่าเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะขอให้คุณมีความอดทนนะคะ แล้วก็ เพิ่มพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะ พาตัวเองไปทานอาหารอร่อยพักผ่อนนะคะ ดูหนังซีรีส์ที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการบ้าง เพื่อเป็นการผ่อนคลายก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีเนาะ เพราะดูเหมือนว่าสำหรับใครนะคะ ที่อยู่ในราศีเมถุนที่เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง ในเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียง การมีปากมีเสียง การพูดจานะคะ ซึ่งชาวราศีเมถุนจะต้องระวังด้วยเนาะ ในเรื่องของการพูดหรือว่าความกล้าได้กล้าเสียบางอย่างนะคะ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับคุณได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่หนทางที่ดีขึ้น และชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยความพยายามของคุณโดยแท้นะคะ บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเลิกกับมันได้ อย่างเช่นการช้อปปิ้ง การซื้อเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการใช้เงิน มีระเบียบการใช้เงินมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการงานอ่ะ ก็จะเป็นในช่วงของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้งานใหม่ๆนะคะ มันเป็นช่วงที่ทั้งต้องมีความอดทนแล้วก็อดกลั้นสูงมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนแล้วกันค่ะ โดยรวมแล้วมองว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างสำหรับชาวราศีเมถุนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ ขอเพียงแค่มีความมุมานะแล้วก็อดทนในตัวเองนิดนึง ทุกอย่างจะผ่านไปได้เนาะ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนก่อนสิ้นปีนี้อาจจะมีข่าวดีหรือว่าการงานอาจจะพลิกนะคะ ขึ้นมาทำเงินให้คุณได้เหมือนที่คุณต้องการเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของการเงินกันต่อเลยนะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะในด้านของการเงินสถานะของการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างมองว่าที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ใช้เงินค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนาะเหมือนกับว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะหรือว่าเมื่ออยากได้อะไรแล้วคุณจะไม่ค่อยที่จะชั่งใจมากเท่าไหร่เหมือนอยากได้อะไรต้องได้อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะมุทะลุนิดนึงสำหรับเรื่องการใช้เงินนะคะดังนั้นในเดือนกันยายนนี้เนาะจะเป็นเดือนของการ พาตัวเองเข้าที่เข้าทางนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีความขรุขระอยู่บ้างทางด้านการเงินสำหรับชาวราศีเมถุนนะมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาหรือว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างเข้ามานะคะ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะทั้งในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะเพราะว่า อาจจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่างหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่อาจจำเป็นจะต้องใช้เงินนะคะหรือว่านำเงินเก่าเก็บมาใช้ดังนั้นเรื่องสุขภาพต้องระวังแล้วก็ดูแลกันดีๆด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นเองในเรื่องของการเงินมองว่าในช่วงเดือนกันยาจะเป็นเดือนของการที่ค่อยๆประคับประคองสถานการณ์ทางการเงินนะคะความโดดเด่นทางด้านโชคลาภอาจจะยังไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่ว่าการที่คุณจะได้เงินอาจจะต้องเป็นเงินที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณเท่านั้นเนาะเหมือนกับว่าการเงินที่ได้มาก็จะเป็นในเรื่องของการงานเหมือนทำงานหนักมากเท่าไหร่ก็จะได้เงินมากเท่านั้นนะคะอาจจะไม่ได้มีดวงเกี่ยวกับการได้เงินมาง่ายๆอย่างเช่นการได้รับลอยอะไรก็แล้วแต่เนาะในเดือนกันยายนนี้นะคะ มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่ คุณอาจจะต้องปลีกวิเวกสักนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอโลนนิดหน่อยเพราะว่ามิเช่นนั้นนะคะมันอาจจะเป็นบ่อกเกิดของการเสียเงินนะคะนอกเหนือจากนั้นต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะจิตตกในเรื่องของการเงินมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเหมือนกับว่าชักหน้าไม่ถึงหลังบริหารการเงินไม่ได้นะคะดังนั้นการที่จัดระเบียบทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับชาวราศีเมถุนเลยทีเดียว หรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งสำหรับชาวราศีเมถุนบางส่วนคุณอาจจะได้เริ่มมีการวางแผนการรีเสิร์ชการ อยากที่จะลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าทำสินค้าใหม่ๆใดๆก็แล้วแต่ มองว่าในเดือนกันยายนนี้ก็คงจะต้องเป็นเดือนที่ค้นคว้าและเก็บข้อมูลไปก่อนแล้วกันนะคะแต่ว่าส่วนสำหรับเรื่องการลงทุนก็ยังไม่ค่อยที่อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาแล้วก็มันส่งผลกระทบถึงด้านการเงินเหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะ ส่วนในเรื่องรับผลกำไรการลงทุนสิ่งใดก็แล้วแต่เหมือนกับว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นกลับมาแต่ว่ามันอาจจะเป็นการได้รับผลตอบแทนที่ไม่ได้ ยิ่งใหญ่เนาะไม่ได้เป็นตัวเงินที่เป็นกอบเป็นกำนะคะแต่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ลงทุนไปก็จะได้เห็นลาภผลกำไรเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะผลิดอกออกผลขึ้นมานะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงินนะ แต่โดยรวมแล้วมองว่าในเดือนกันยายนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ เลวร้ายมากๆแบบนั้นก็คงยังจะไม่ใช่นะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเดือนของการที่คุณจะต้องประคับประคองตัวเองมีสติในการใช้เงินให้มากแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่าชาวราศีเมถุนจะผ่าน เรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนกันต่อเลยค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะในเรื่องของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมองว่า ความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาของการพักอกพักใจนะคะสมานแผลใจตัวเองเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองมากๆนะคะสำหรับคนโสดไอมองว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาทักทายขายขนมจีบนะคะแล้วก็ อาจจะมีการพูดคุยกันประเมินความสัมพันธ์ ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะแต่รู้สึกว่าคุณก็ยังมีความลังเลแล้วก็รู้สึก กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะเหมือนกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าใช้ชีวิตกับใครสักคนดังนั้นมันเลยอาจจะไม่เต็มร้อยนะคะไม่ว่าใครจะเข้ามาคุณก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพง ค่อนข้างที่จะสูงให้กับตัวเองเพราะรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะกลัวว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ดีอ่ะก็ไม่อยากที่จะให้มีใครเข้ามาฉะนั้นก็เลยเหมือนกับค่อนข้างที่จะ มีความอินดี้สูงเนาะเหมือนกับอยากมีใครเข้ามาในชีวิตแต่ก็อยากอยู่คนเดียวเหมือนกันดังนั้นมองว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมสำหรับคนโสดมองว่าจะมีคนเข้ามาค่ะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะ มีความเป็นผู้นำมีสถานะทางการงานการเงินที่ดีนะคะมีความมั่นคงทางชีวิตสูงก็จะเข้ามาขายขนมจีบให้คุณพิจารณาเนาะว่าจะไปต่ออย่างไรกับความสัมพันธ์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะว่าคุณเปิดใจมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าบางทีเหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะ มีกำแพงให้กับตัวเองอยู่แต่ก็ยังอยากที่จะเปิดใจอยู่นะคะมันเลยทำให้เหมือนกับกล้ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะสำหรับชาวราศีเมถุนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีคู่อยู่มองว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรไอมองว่าความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายปัญหาต่างๆที่เคยก่อร่างสร้างตัวด้วยกันมาแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ไอมองว่าใครที่มันมีปัญหาอยู่แล้วในความสัมพันธ์น่ะมันยังมีความรู้สึกคุกรุ่นแล้วก็ความเศร้าความเครียดอยู่ในนั้นแต่ว่าเหมือนคุณได้ใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ในการตัดสินใจทั้งคู่เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักที่มันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เหมือนบางทีคุณอาจจะอยู่ด้วยกันจนชินจนไม่รู้ว่าความโรแมนติกมันเป็นอย่างไรเนาะ ดังนั้นการหันหน้าเข้ามาคุยกันพูดคุยกัน ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ ในด้านความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนแล้วสำหรับคนมีคู่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอื่นที่คุณอยากจะโฟกัสมากกว่าเรื่องความรักก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่ามองว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนของการที่คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจุกจุกจิกจิกปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหา ดังนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของสติอารมณ์ของตัวเองด้วย เพราะว่าบางทีมันก็เหมือนน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ อารมณ์เรามันไม่ค่อยที่จะเสถียรนะคะ พอในเทอมของเรื่องชีวิตคู่อ่ะ เหมือนบางทีก็ปัญหาก็เกิดจากเรื่องเล็กๆก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนใครที่มีคนคุยอยู่มองว่าความสัมพันธ์ก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจในตัวเขามากเท่าไหร่ มีความลังเล มีความแบบชั่งอกชั่งใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ดังนั้นเดือนกันยายนนี้ค่ะ มันก็จะมีความพัฒนาขึ้นไปเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะมีความรู้สึกของคุณเองที่รู้สึกเบรกกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เหมือนกับหยุดคิดพิจารณาว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณก็ต้องระวังความคิดของคุณด้วย เพราะว่าบางทีการตัดสินใจบางอย่างของคุณจะเป็นการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ล้วนๆนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับคุณแล้วก็คนคุยของคุณด้วยนะ ดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะนะคะ โอเค สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะ ไม่ว่าในด้านของการงานการเงินความรักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค ส่งกำลังใจให้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ